ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำขายกันค่ะ เข้าไปที่สองนะคะ ขาย เลือกหนึ่งขายสินค้าค่ะ เลือกเซตรูปแบบการป้อนนะคะ เปลี่ยนอัตราแวตนะคะ เป็น แปดจุดห้า ค่ะ โอเคค่ะ กดโอเคค่ะ วันที่ขายนะคะ รหัสลูกค้านะคะ ใส่รหัสสินค้าค่ะ จำนวนที่เราขายนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คลิกที่หนึ่งเก็บข้อมูลค่ะ